เราจะเรียนตารางเก้าช่องนะคะขอยก มาเรียนก่อนแล้วกัน เนาะมันมีการคลาดเคลื่อนก็สิ่งที่ครูเตรียมไว้นะคะก็คือตารางเก้าช่อง ตารางเก้าช่องนี้นะคะ สถานที่นะคะสถานที่ในการ ปฏิบัติที่เด็กๆจะสามารถปฏิบัติร่างกายนะคะสามารถทำได้ ถ้าใครมีบ้านที่เป็นกระเบื้อง ใช้กระเบื้องนะคะเป็นตารางเก้าช่องได้ กระเบื้องบ้านเรานั่นแหละและถ้าใครยังจำตัวเลขไม่ได้ให้เอาตัวเลขไปติดตามกระดาษไป ตามตารางของกระเบื้องที่บ้านพื้นพื้นกระเบื้องนั่นแหละ แต่ ถ้าเราอยู่กระเบื้องนะสิ่งที่ระวังก็คือระวังลื่นนะคะแค่นั้นระวังลื่นล้มเพราะว่ามันลื่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะตารางเก้าช่องครูอัดคลิปวิดีโอของครูนะคะไว้ ครูจะเอาคลิปตรงนี้นะคะให้เด็กๆดูแล้วหลังจากนั้นเด็กๆก็ต้องไปฝึกทำนะคะแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอของ เด็กนักเรียนเองนะคะส่งมาในไลน์ของครูนะคะที่เราตั้งไลน์กลุ่มไว้ที่เด็กๆบอกว่าไม่อยากให้ครูคนอื่นได้เห็นที่เราเต้นทำอะไรนะคะก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวที่เป็นไลน์ห้องของเราที่เราตั้ง แล้วบอกไว้เลยนะคะตั้งแต่สัปดาห์นี้นะคะ ทุกๆสัปดาห์นะคะตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะคะครูนะคะจะส่งคะแนนตรงนี้นะคะคะแนนเก็บนะคะให้คุณครูอ้อนะคะให้ครูประจำชั้นทุกห้องที่ครูได้สอน คือทุกวันศุกร์จะนำคะแนนตรงนี้นะคะส่งให้ครูประจำชั้นทุกคนไม่ว่าครูจะสอนห้องไหนบ้างครูก็ต้องส่งคะแนนตรงนี้ไปให้ครูประจำชั้น แล้วครูก็จะมีหน้าที่ว่าใครมาเรียนวันนี้บ้างครูก็เช็คใครส่งงานบ้างครูก็เช็คแล้วเอาไปให้ครูอ้อนะคะครูอ้อจะเป็นคนตามงานพวกเรานะคะ อันนี้ก็คือครูจะส่งคะแนนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะให้เข้าเรียนกันทุกคาบนะคะไม่ว่าวิชาอะไรนะคะมันมีผลหมดนะคะอย่าลืมนะคะ หลายๆคนบอกว่าวิชานี้มันสำคัญอ่าหนูต้องเข้าวิชานี้ไม่สำคัญหนูไม่เข้าไม่ใช่นะคะการตัดเกรดเฉลี่ยอย่าลืมว่ามันเอาทุกกลุ่มสาระไปตัดเกรด เด็กๆอย่าลืมนะคะป หก บางคนป หกว่าหนูหนูไม่อยากเรียนวิชานี้ค่ะครูหนูหนูไม่เรียนดีกว่าอย่าลืมว่าแต่ละหน่วยกิตมันมีหน่วยกิตอยู่นะคะที่จะเอาไปตัดเกรดเขาจะเอาคะแนนมารวมกันแล้วตัดเกรดทั้งหมดนะคะ บางทีนะคะสมมตินะยกตัวอย่างวิชาครูเลยนะคะ ภาษาอังกฤษคณิตรู้ได้เกรดสี่กับทุกคนเลยนะเกรดสี่วิทยาศาสตร์เกรดสี่อันนี้สมมตินะคะและทีนี้พอไม่เข้าเรียนของวิชาครูนะคะจากที่จะได้วิชาครูเกรดสี่ด้วยอยากจะเป็น สี่จุดศูนย์ศูนย์ อย่างเงี้ย แต่มาตกวิชาพละศึกษาครูให้เกรดสองอย่างเงี้ยอาจจะเหลือเกรดเฉลี่ยแค่ สามจุดห้าเก้า อย่างนี้ก็ได้ มันมีผลทุกวิชานะคะอย่าลืม บอกไว้เลยนะคะแล้วยิ่งเรานะคะต้องเอาเกรดตัวนี้นะคะไปเรียนต่อม หนึ่ง การเข้าเรียนต่อเขาจะดูเกรดนะคะ ไม่เชื่อเด็กๆจะรู้ทันทีนะคะเทอมสองเดี๋ยวจะมีการติวเข้ามหนึ่งเดี๋ยวจะสอบนั่นสอบนี่มันมีหลายหลายอย่างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอันไหนที่สามารถที่จะเก็บคะแนนตรงนี้ได้นะคะก็เก็บไว้เยอะๆนะคะเพื่อเป็นตัวช่วยในการเข้าเรียนของเรา อ่ะสำหรับวันนี้นะคะมาเรียนเรื่องตารางเก้าช่องนะคะตารางเก้าช่องก็จะไม่ยากนะหลายคนยังไม่รู้จักตารางเก้าช่อง ตารางเก้าช่องความหมายของมันคือนะคะเป็นการเคลื่อนไหวที่นำการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตารางเก้าช่องนำไปสู่การเต้นแอโรบิก นำไปสู่การเคลื่อนไหวร่างกาย แม้แต่แดนเซอร์นะคะยังใช้ตารางเก้าช่องไอ้เก้าช่องนะคะในการ ขยับโยกย้ายในการเต้น นะคะก็คือ step ของมันนั่นเองนะคะซึ่งมีเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้แล้วเด็กๆดูนะคะดูแล้วทำตามคุณครูนะคะอ่ะไปดูกันเลย อันนี้ครูจำลองเอาคล้ายๆว่าเป็นป้ายไวนิลหรือ เสื่อที่ไม่ใช้แล้วหรือว่าเสื่อที่สามารถหาหยิบจับได้นะคะอันนี้กรณีที่ มันไม่มีพื้นที่จริงๆนะคะครูก็สร้างใส่ไวนิลที่เป็นไวนิลป้ายโฆษณาที่เขาออกแล้วก็ได้นะคะเขียนเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าหรือ ใครมีกระเบื้องนะคะใช้กระเบื้องที่บ้านนะคะให้เป็นประโยชน์ในการเต้นนะคะ การเต้นตารางเก้าช่องนะคะจะเริ่มที่หมายเลขห้านะคะ จุดที่เราจะยืนก็คือยืนที่หมายเลขห้านะคะ เริ่มจากเท้าซ้ายนะคะก้าวไปที่เลขหนึ่งเท้าขวาก้าวไปที่เลขสาม นะคะ แล้วตารางเก้าช่องนี้ step ที่หนึ่งเราจะอยู่ที่หมายเลขห้าการนับคือ ห้า หนึ่ง สาม ห้า ห้า ทั้งสองเท้าของเราจะอยู่ที่หมายเลขห้า แล้วก้าว ก้าวเท้าซ้ายนำเสมอนะคะวิชาพละ ห้า หนึ่ง สาม ห้า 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 หนึ่ง สาม ห้า ห้า อันนี้คือ step แรก ที่นี้ step ที่สอง จนถึงเลขเก้าก็คือเริ่มจากหมายเลขห้าเช่นเดียวกันนะคะเริ่มจากหมายเลขห้าเช่นเดียวกันคือยืนที่หมายเลขห้าแล้วก้าวเท้า ซ้ายไปที่หมายเลขหนึ่งนะคะโดยการนับดังต่อไปนี้นะคะห้า หนึ่ง สาม ห้า ห้า เจ็ด เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สาม ห้า ห้า เจ็ด เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สาม ห้า ห้า เจ็ด เก้า ห้า ห้า อันนี้คือวิธีนับนะคะ ทีนี้ไปดูคลิปของครูกันนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะเรียนตารางเก้าช่องนะคะตารางเก้าช่องก็จะมี ทั้งหมดเก้าช่องนะคะเขียนตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขเก้านะคะตารางนี้นะคะจะเป็นพื้นฐานการเคลื่อนไหวของร่างกายนะคะทุกทักษะนะคะไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหว อะไรก็แล้วแต่นะคะจะใช้ตารางเก้าช่องนะคะในการเคลื่อนไหวและปฏิบัติในวิชาพละศึกษานะคะ ค่ะตารางเก้าช่องนะคะต่อไปนะคะ เราจะเริ่มที่เลขที่ห้านะคะ เลขที่ห้านะคะ การทำตารางเก้าช่องนะคะ ให้ก้าวเท้าซ้ายเป็นอันดับแรกนะคะ ขึ้นตรงไหนลงตรงนั้นนะคะ เช่นกรณีนะคะหนึ่งสามห้าห้านะคะลักษณะนี้นะคะหนึ่งสามห้าห้านะคะอันนี้คือ step แรกนะคะแต่ทีนี้สิ่งที่นักเรียนจะได้ทำต่อไปนี้นะคะ คือทั้งหมดสอง step นะคะจนถึงเลขเก้านะคะดูนะคะหนึ่งสามห้าห้าเจ็ดเก้าห้าห้าหนึ่งสามห้าห้าเจ็ดเก้าห้าห้าทีนี้นะคะเด็กๆเองนะคะ การขยับเท้านะคะ ให้ใช้แต่เท้านะคะ ถ้าวางเต็มเท้านะคะ มันจะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่ยากนะคะโดยการยืนด้วยปลายเท้านะคะดูนะคะ นี่นะคะหนึ่งสามห้าห้าหนึ่งสามห้าห้า
เจ็ดเก้าห้าห้าหนึ่งสามห้าห้า
หนึ่งสามห้าห้า ที่เด็กจะต้องไปอัดคลิปวิดีโอนะคะส่งคุณครูนะคะเพื่อที่จะมีคะแนนนะคะที่จะรอวิดีโอของเด็กนะคะให้ไปฝึกทำนะคะสำหรับการเคลื่อนไหวตารางเก้าช่องนะคะ ก็เอาแค่ step แรกก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
พอจะทำได้ไหมคะ อันนี้คือพื้นฐานนะ มันยังไม่ยากมากนะคะ ต่อไปนะคะ มันจะได้ไล่ไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไล่ทุกตัวเลขนะคะ แต่ว่าเอาที่ขาเราท่องให้ได้ก่อน ห้าหนึ่งสามห้าห้าเจ็ดเก้าห้าห้า แต่ไม่ใช่ทำช้านะคะ เมื่อกี้ครูทำตัวอย่างให้ช้าเฉยๆนะคะ แต่เวลาเราทำนะคะปหกแล้วนะคะ คือเร่งตัวเอง แต่อย่าวางเต็มเท้า ถ้าเมื่อไหร่วางเต็มเท้านะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายจะยากมาก และมันจะเหนื่อยมาก ให้จำไว้เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การเดินหรืออะไรนะคะให้ใช้ปลายเท้านะคะ การวิ่งนะคะผู้เห็นปหกบางคนนะคะวิ่งนะคะ วิ่งเองเสียงการวิ่งเต็มเท้ากับวิ่งปลายเท้ามาต่างกันนะคะ การวิ่งปลายเท้านะคะ วิ่งธรรมดาไม่ค่อยมีเสียง แต่ถ้าวิ่งเต็มเท้า มันจะเสียงดังตุ๊บตับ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  อ่าสังเกตได้เลย อันนี้เรื่องจริง ไม่ใช่พวกเราลงวิ่งดูนะคะ บางคนเนี่ยวิ่งเต็มปลายเท้าเลยวิ่งบนอาคารอย่างเงี้ยเห็นหลายๆคนวิ่ง ที่คุณสังเกตเห็นวิ่งวิ่งอยู่ข้างล่าง ตุ๊บตับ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 อันนี้คือตรงเต็มเท้า แต่ถ้าเอาปลายเท้าวิ่งนะคะ มันจะไม่เสียงดังนะคะ การขยับเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าตารางเก้าช่องได้แล้วนำไปสู่การเต้นแอโรบิกกับการเคลื่อนไหวร่างกายได้ การเต้นแอโรบิกเคลื่อนไหวร่างกายครูจะพาเต้นอาทิตย์หน้านะคะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ไปพร้อมกับเสียงเพลง ผ่านซูมนี่แหละครูก็จะทำผ่านซูมเด็กๆก็ทำตามครูนี่แหละ แล้วก็จะเต้นไปด้วยกันนะคะแต่สเต็ปเท้าตรงนี้ต้องได้ก่อนนะคะ ซึ่งทำ ไม่ใช่ทำเหมือนปหนึ่งนะคะห้าหนึ่งสามห้าห้าอย่างนี้ไม่เอานะคะปหกแล้วนะคะต้องเพิ่มสเต็ปแบบว่าห้าหนึ่งสามห้าห้าเจ็ดเก้าห้าห้าหนึ่งสามห้าห้าเจ็ดเก้าห้าห้า หรือใครอยาก มีความสุขกับการออกกำลังกายเปิดเพลงใส่เลยค่ะ เปิดเพลงสากลอะไรของพวกเราที่มันเร็วๆแล้วขยับตาม ส่งคลิปมาได้ นะคะ เพลงสากลมีนะคะเพลงเต้นแอโรบิกมีนะคะเห็นไหมสเต็ปการเต้นแอโรบิกนะคะเดี๋ยวครูจะเต้นให้ดูนะคะเดี๋ยวพาเต้นแน่นอนนะคะอาทิตย์หน้าแน่นอนแต่อาทิตย์นี้ ปกติมันจะเป็นพรุ่งนี้นี่แหละแต่ทีนี้ มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะคะก็เลยเอาเก้าช่องมาก่อนแล้วกันในสิ่งที่ครูได้เตรียมไว้แล้วนะคะ จะดูคลิปอีกรอบไหมคะ ดูอีกรอบนะคะมีมีใครเพิ่งเข้ามามีไหม อย่าเพิ่ง
ผมเพิ่งเข้ามาครับ
อย่าเพิ่งออกไปนะคะครูยังไม่เช็คชื่อนะคะใครออกไปครูจะ
ผมเพิ่งเข้ามาครับ
โอเค ใครออกไปก่อนครูจะปล่อยนะคะครูเช็คขาดเลยนะคะครูจะเช็คท้ายชั่วโมง อ่ะไปดูอีกรอบนึงค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะเรียนตารางเก้าช่องนะคะตารางเก้าช่องก็จะมี ทั้งหมดเก้าช่องนะคะเขียนตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขเก้านะคะตารางนี้นะคะจะเป็นพื้นฐานการเคลื่อนไหวของร่างกายนะคะทุกทักษะนะคะไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหว อะไรก็แล้วแต่นะคะจะใช้ตารางเก้าช่องนะคะในการเคลื่อนไหวและปฏิบัติในวิชาพละศึกษานะคะ
ค่ะตารางเก้าช่องนะคะต่อไปนะคะเราจะเริ่มที่เลขที่ห้านะคะเลขที่ห้านะคะการทำตารางเก้าช่องนะคะให้ก้าวเท้าซ้ายเป็นอันดับแรกนะคะขึ้นตรงไหนลงตรงนั้นนะคะเช่นกรณีนะคะหนึ่งสามห้าห้านะคะลักษณะนี้นะคะหนึ่งสามห้าห้านะคะอันนี้คือ step แรกนะคะแต่ทีนี้สิ่งที่นักเรียนจะได้ทำต่อไปนี้นะคะคือทั้งหมดสอง step นะคะจนถึงเลขเก้านะคะดูนะคะหนึ่งสามห้าห้าเจ็ดเก้าห้าห้าหนึ่งสามห้าห้าเจ็ดเก้าห้าห้าทีนี้นะคะเด็กๆดูนะคะการขยับเท้านะคะให้ใช้แต่เท้านะคะถ้าวางถุงเท้านะคะมันจะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายทุกอย่างนะคะโดยการยืนด้วยปลายเท้านะคะดูนะคะ นี่นะคะ หนึ่งสามห้าห้าหนึ่งสามห้าห้าหนึ่งสามห้าห้า ที่เด็กจะต้องไปอัดคลิปวิดีโอนะคะ
ส่งคุณครูนะคะเพื่อที่จะมีคะแนนนะคะที่จะรอลงของเด็กนะคะให้ไปฝึกทำนะคะสำหรับการเคลื่อนไหวตารางเก้าช่องนะคะก็เอาแค่สเต็ปแรกไปก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากมีอารมณ์ร่วมนะคะ เอาเพลงใส่ไปเลยนะคะ ถ้าชอบหมอลำใส่หมอลำเลยนะคะ ถ้าชอบเพลงสากลใส่สากลนะคะอย่างครูชอบดนตรีหมอลำนะคะครูก็จะเปิดเพลงลักษณะนี้ในการเต้นนะคะ ที่เราบิกนะเพลงสไตล์นี้ให้เร็วนิดนึง นวดอย่างเดียวเลยค่ะ งานนี้ปหก อาทิตย์หน้าได้เต้นแน่นอน ไม่ต้องยิ้มค่ะ ได้เต้นทุกคน มันก็จะมีท่าของมันนะคะ ท่านี้เดี๋ยวครูจะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงครูว่าจะดึงออกจากท่านี้แหละเอาท่าที่ง่ายที่สุดไปสอนพวกเรานะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ไม่ยากนะคะ เอาสเต็ปเท้านี่แหละนะคะ อ่า อ่า ถ้าใครผ่านในเรื่องนี้นะคะ ก็จะได้ทั้งอารมณ์สังคมและสติปัญญา รวมถึงประสาทสัมผัสในการ สมองสั่งเท้า ประสาทสัมผัสสั่งนะคะ เราก็จะขยับร่างกายได้ ยากเกินไปไหมคะ อย่าทำเหมือนคนป่วยมานะคะ อย่าทำคลิปเหมือนคนป่วยมานะ แบบว่าทำหน้าตาแบบว่าไม่อยากเต้น แล้วก็ห้าหนึ่งสามห้าห้านี้ไม่เอานะคะ ต้องแบบว่าทำมาทำแยงเหมือน มีอารมณ์ร่วมอยากออกกำลังกายค่ะ ไหนมีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมคะ
ถ่ายส่งวันไหนนะคะ
หลังจากตอนเย็นก็ได้นะคะ หลังจากพวกประจำชั้นเสร็จ หรือว่าเราไปออกกำลังกายเราหาเวลาว่าง เราก็อาจส่งครู ถ้าส่งวันนี้ได้ยิ่งดีนะคะ ส่งวันนี้ได้ครูก็จะลงคะแนนแล้วก็ส่งให้ครูประจำชั้นได้เลย ใครส่งเร็วก็เร็วนะคะ แต่วันศุกร์นี้นะ
แล้วถ้าเป็นกระเบื้องจะเขียนเลขใส่ยังไงคะ
ก็เขียนใส่กระดาษเทปใสติดไว้ก็ได้ เขียนตัวเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวเล็กๆให้เราเห็น ให้เรารู้ว่านี่คือช่องที่หนึ่งที่สองที่สาม อ่าได้เทปใสติดไปเลย อย่าลืมนะคะ ขึ้น
ทำเร็วๆหรือทำช้าคะ
อ่า ขึ้นด้วยเท้าซ้ายลงด้วยเท้าขวา ขึ้นจากจุดไหนมันจะจบที่จุดนั้น จำดีๆนะคะ เริ่มด้วยเท้าซ้ายลงด้วยเท้าขวา เริ่มจากจุดไหนมันจะลงที่จุดนั้น เริ่มซ้ายเสมอนะคะเหมือนการเดินพาเหรดเห็นไหมเดินเดินสวนสนามซ้ายขวาซ้ายเช่นกันนะคะมันก็เหมือนกันนะคะ ลักษณะนั้น เดี๋ยว มีใครสงสัยอะไรอีกไหมคะอยากอยากจะถามเกี่ยวกับตารางเก้าช่องไหมคะ เป็นอัดคลิปแล้วนะคะจะไม่มีใบงานแล้วนะคะแต่ใบงานอันเดิมนะก็ต้องส่งเหมือนกันนะคะมีคะแนนเหมือนกัน ไหนใครใครเพิ่งเข้ามาเรียนของครู มีไหมเนี่ยพงศกร สงสัยถามได้นะคะถามได้เลย
ตอนทำจังหวะนี่เอาประมาณไหนคะ
ก็เร็วเร็วนิดนึงนะคะไม่ไม่ถึงกับเร็วจนตัวเองคุมตัวเองไม่ได้
เอาแบบพอดี
เออเอาพอดีไม่ช้าเกินไปไม่เร็วเกินไปนะคะ ก็เอามีความเร็วว่างนะคะถ้าใครจะอัดคลิปแบบว่านับมาก็ได้หรือถ้าเป็นไปได้ป หกแล้วนะคะป สี่ทำดีมากนะคะครูสอนน้องป สี่ไปแต่ป สี่ก็ก็น้องเราอะเนาะแต่เราน่ะกระดูกเราจะแข็งกว่าแข็งแรงกว่าป สี่เพราะฉะนั้นนะคะเอาเพลงเข้าไปด้วยนะเพลงที่ตัวเองชอบเนี่ยแค่เปิดไว้อัดวิดีโอ ก็เล่นตารางเก้าช่องมาก่อน จับจังหวะกับเสียงเพลง
ต้องใส่เพลงด้วยเหรอคะ
ก็ได้นะคะสำหรับ ที่ ทำให้เรา หรืออาจจะแค่ตารางเก้าช่องมาก็ได้นะคะ ถามค่ะ แป๊บนึง ได้นะคะครู จะให้คำตอบได้นะคะสงสัยอันไหนถามมาเลย
อัดอัดคลิปนี้ทำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
อะอะไรนะครับ
ตอนอัดคลิปนี้ทำ อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ตอนอัดคลิปก็คือเต้นตารางเก้าช่องไงอย่างที่คลิปที่ครูให้ดูเมื่อกี้ แต่เพลง
ให้เต้นเลขอันไหนบ้างนะครับ
ให้ทำตารางเก้าช่องเต้นตารางเก้าช่องอ่าแค่นั้นนะคะแต่เพลงนะคะถ้าอยากเอาเพลงมาใส่นะคะแล้วแต่พวกเราเธอเลือกเพลงเองเลย แต่ตารางเก้าช่องต้องทำเหมือนกันนะคะ คลิปอย่างน้อยสัก สามสิบวิไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะแค่นั้นพอไม่ต้องเอามายาวนะคะ
แค่รอบเดียวใช่ไหมครับ
เอาสักสามรอบอย่างต่ำ สามรอบอย่างต่ำ
ถ้าเต้นถ้าเต้นประกอบเพลงนี่ต้องไปตามจังหวะเพลงใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็ดีนะคะ แต่อาทิตย์หน้าได้ตามจังหวะเพลงแน่นอนเพราะครูจะพาเต้นนะคะคือจะเอาลักษณะตารางเก้าช่องนี่แหละมาเต้นใส่บทเพลงในอาทิตย์หน้า อันนี้เรื่องจริงนะคะเจอกันอาทิตย์หน้านี่ได้ได้เต้นผ่านซูมนี่แหละครูก็จะเต้นผ่านซูมนี่แหละแต่ครูหาสถานที่ในโรงเรียนก่อนว่าจะเอาสถานที่ตรงไหนไปเต้นที่ไม่รบกวนคนอื่นนะคะก็ต้องเปิดเพลง
กลางสนามครู
เออนั่นแหละยิ่งรบกวนเลย อาจจะเป็นหอประชุมหรืออะไร
สวนมะม่วง
ในห้องน้ำครับ
หน้าโรงเรียนค่ะ
ต้นมะม่วงเหรอ
ร้าน
กลางถน
ร้านขายร้านขายร้านขายปิ้ง
น